สวัสดีค่ะ นางสาวกนกพร โกสัย รหัสนักศึกษา 67200002 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ปีการศึกษา 2568 ภาคเรียนที่ 1 รหัสวิชา 11126013 วิชา Computer Aided Design วันนี้จะมาสอนใช้เครื่องมือ Average Parabola Connect Tube ค่ะ รูปแบบที่จะใช้นะคะ จะมี 3 ตัวประมาณนี้ค่ะ
เราจะเลือกแถบฟังก์ชันตรงด้านนี้นะคะ ให้เรามาเลือกแถวที่ 3 อันที่ 2 ค่ะ ชื่อ Ellipse นะคะ เมื่อเรากดหนึ่งครั้งนะคะ ให้เราเลือกออกจากจุด Origin ค่ะ เพื่อกำหนดความสูงของมันประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกความยาวของมันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะมาใช้ Smart Direction เพื่อบอกขนาดความยาวของมันกันค่ะ เส้นความยาวนะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ แนวนอนมีขนาดความยาวอยู่ที่ 10 ค่ะ แล้วก็เส้นขนาดความยาวในแนวตั้งนะคะ มีขนาดอยู่ที่ 2 ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาที่ฟังก์ชันเดิมค่ะ แต่จะไปเลือกอันที่ 2 นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาคลิกที่จุดของ Origin ค่ะ ลากความยาวขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็กลับมาอันนี้ แล้วเราก็ขีดลงมาอันแรกค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราจะมาใช้ Smart Direction เพื่อบอกขนาดของมันเหมือนเดิมค่ะ ขนาดตรงนี้นะคะ จนถึงจุดนี้ Origin นะคะ มีขนาดความยาวอยู่ที่ 2 ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เส้นตอนนี้นะคะ มันเป็นเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งมันจะทำการขยับรูปได้อะค่ะ เราก็จะมาเลือกที่จุดตรงนี้นะคะ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ค่ะ กลับมาที่จุดท้ายความยาวนะคะ เอาใหม่นะคะ ตอนนี้จุดเป็นสีฟ้านะคะ เรากดจุดตรงนี้ค่ะ กด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วคลิกที่อีกจุดนี้ ตอนนี้แถบด้านซ้ายมือเราขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้เรากดขีดแรกค่ะ ตอนนี้เส้นตรงนี้เป็นสีดำแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเส้นข้างบนต่อค่ะ เส้นด้านบนเราก็กดที่จุดด้านบนเหมือนเดิมค่ะ กด Ctrl ค้างไว้กลับมาที่จุด Origin ค่ะ แล้วมากดอันที่ 2 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ รูปนี้ก็เสร็จประมาณนี้นะคะ
รูปต่อไปเราจะมาทำเป็นรูปของพาราโบลานะคะ เราก็อยู่ที่หน้าเดิมแล้วเราก็จะมาเข้าที่ฟังก์ชันอันที่สองค่ะ ฟังก์ชันอันแถวที่3อันที่2ที่ชื่อว่า ellipse นี่นะคะ แล้วก็เราเลือกมาที่พาราโบลาอันที่3ตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราคลิกที่จุดเริ่มต้น origin ค่ะ แล้วเราก็ลากให้มันเป็นเส้นตรงประมาณนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะลากเส้น ให้ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำให้เส้นมันเท่ากันก่อนนะคะ โดยที่เราจะคลิกที่จุดนี้ค่ะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็จุด Origin แล้วก็จุดนี้ค่ะ พอขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกมาตรงอันแรกค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาบอกขนาดโดยใช้ Smart Direction เนี่ยนะคะ เราคลิกที่จุดนี้กับจุดที่2ค่ะ ลากลงมานะคะ ความยาวเส้นตรงนี้คือ 30 ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ ยังเป็นเส้นสีฟ้าเดี๋ยวมันจะขยับได้ เราก็จะกดที่จุดด้านบนของเส้นพาราโบลาแล้วกด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดที่จุด Origin เมื่อขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรากด vertical อันที่2ตรงแถบด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เส้นก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาที่ฟังก์ชันของ ellipse เหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกของพาราโบลาค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกที่กดที่จุด origin นะคะ แล้วเราลากลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วพอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาขีดเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดที่จุดตรงนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วก็จุดที่ชิดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกอันสุดท้ายของแถบด้านซ้ายมืออันนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ อีกอันหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ เรากดที่จุดนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วจุดที่ใกล้ตรงนี้ แล้วเลือกตัวเดิมนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอได้แบบนี้นะคะ เราจะมาเลือกที่ฟังก์ชันของพาราโบลาเหมือนเดิมค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จิ้มจากจุด Origin นะคะ เรากะเส้นประมาณตรงนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ขีดเส้นจากเส้นเริ่มต้นไปถึงเส้นจบค่ะ
แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคลิกที่จุดตรงนี้ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ แล้วมาคลิกที่จุด Origin ค่ะ แล้วก็จุดที่2 แล้วก็มาเลือก Vertical ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ ให้เราคลิกจากที่จุดตรงกลางตรงนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่จุด Origin ค่ะ แล้วก็มาเลือกอันแรกค่ะที่เป็นขีดตรง ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็มาเลือกที่ฟังก์ชันของ Parabola เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เลือกขีดออกจากจุด Origin นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ขีดเส้น จากเส้นเริ่มต้นถึงเส้นท้ายนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ ให้เราคลิกที่จุดที่เราเพิ่งขีดจุดเริ่มต้นนะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็มาคลิกที่จุดจบของอันนี้ค่ะ คลิกที่จุดเริ่มต้นอันนี้ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่จุดข้างบนนะคะ แล้วเราก็มาเลือกอันสุดท้ายค่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะ จุดสุดท้ายของอันนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็จุดปลายอันนี้ ฟังก์ชันเดิมค่ะ แล้วก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกขนาดโดยใช้ Smart Direction นะคะ คลิกที่เส้นตรงกลางที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ 2 จุดตรงนี้ แล้วก็ลากลงมาค่ะ เส้นตรงนี้มีขนาดอยู่ที่ 5 ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ รูปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เลือกฟังก์ชันของ Conic กันค่ะ เราคลิกจากจุด Origin นะคะ ลากขึ้นมาเป็นเส้นตรงค่ะ คลิกต่อมานะคะ เรากะระยะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กด EXC นะคะ ต่อไปเราใช้ฟังก์ชันเส้นลายค่ะ เส้นลายนะคะ ตรง Option เราจะคลิกอันแรกนะคะ เพื่อให้มันเป็นเส้นประ เราคลิกจากจุด Origin ค่ะ จุดเดี่ยว แล้วก็ขึ้นจากจุดบนสุดแบบนี้นะคะ กด EXC ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำอีกด้านหนึ่งค่ะ เราใช้ฟังก์ชันเดิมนะคะ คือ Conic นะคะ เราคลิกจากจุด Origin ค่ะ ขึ้นไปหาจุดด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นที่คลิกที่ 3 นะคะ เราต้องให้เกิดเส้นประนะคะ ให้มันตรงกันก่อนแล้วเราคลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อด้วยวิธีก็กะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ฟังก์ชันของเส้นลายเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำให้เส้นสีฟ้าของเราหายไปก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราคลิกจากจุด Origin กด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วก็คลิกที่จุดด้านบน ตอนนี้นะคะ เราจะมาเลือกอันที่ 2 ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูก
ต่อมานะคะก็จะเป็น จุดนี้นะคะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็จุดตรงข้ามค่ะ เราเลือกอันแรกนะคะ แล้วก็กดถูก ต่อมานะคะเราก็จะมาบอก ขนาดของเส้นกันค่ะ เราจะใช้ Smart Direction นะคะ เพื่อบอกขนาดของเส้นนะคะ ตั้งแต่ จุดทางด้านซ้ายถึงจุด Origin ตรงนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 3 ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ก็คือทางด้านขวามือถึงจุด Origin ตรงนี้มีขนาดเท่ากับ 3 เหมือนกันค่ะ เส้นต่อมานะคะ จะเป็นเส้นที่ปีกทั้งสองด้านตรงนี้ค่ะ ขีดลงมานะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 10 ค่ะ เส้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นเส้นด้านบนถึงจุด Origin ตรงนี้ค่ะ มีขนาดความยาวอยู่ที่ 10 ค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ คือเส้นที่ณจุดตรงนี้ค่ะ กับตรงนี้นะคะ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 2 ค่ะ เราได้รูปแบบนี้แล้วก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของรูปภาพนี้ขอบคุณค่ะ